สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน map SpongeBob Tower Defense นะครับ เป็นแนว Tower Defense นะ เพิ่งเปิดมาใหม่ได้ไม่ถึงเดือนนะครับ พี่ก็มาลองเล่นเนาะ แล้วก็วันนี้จะมีการมาสุ่มตัวละครดีกว่านี่นะครับ ก็คือพี่อยากได้มากเลยอ่ะ มันเป็นตัวละครระดับSecret นะครับ คือไม่บอกเนี่ยนะว่าโอกาสที่ได้เนี่ยเท่าไหร่ เห็นไหมว่า Mythic เนี่ยประมาณ 0.5 นะ แต่ Secret ไม่บอกนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่พี่ยังไม่ได้เลย คือแบบสุ่มไปหลายทีแล้วไม่ได้ พี่ก็เลยไปฟาร์มมานะ เห็นปะมีเงินอยู่ประมาณ 100,000 เพชรนะครับ คิดว่ามันสุ่มครั้งละ 100 นะ ครั้งละ 100 เพชรนะ ก็คือจะมีประมาณ1,000 ตัว ขอให้ออกแล้วกัน น้องๆว่าจะออกไหมเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่า ว่าเราจะออกไหมมันสุ่มได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะสุ่มข้างในก็ได้นะ ที่เดียวกันเนาะ เอาดียังไงดี ข้างนอกดีกว่า ข้างนอกปะประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราดูว่าสุ่ม 100,000 เพชรเนี่ย จะออก Secret สักกี่ตัว <laughs> จะออกไหม ดวงไม่ค่อยมีด้วย โอเคปะลุย เฮ้ย Come on มาแล้วเว้ย Secret เย้ยตกใจเลยดุ้งเลย ดูนึกว่าตัวกาก อุ้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย โคตรเท่ดูดูดู <laughs> Come on come on หนีขา Secret ของผม ดู หมดไป 20,000โอ้โห 20,000พอดีเป๊ะ Secret เอาออกครับ เดี๋ยวเพิ่งสุ่มเหมือนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไปตัวอื่น เดี๋ยวเราไปเล่น Secret กันดีกว่า ดูดีว่าตัว Secret จะเป็นไง โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน map แล้วนะครับผม มาเดี๋ยวใช้เจ้าปลาวาฬของเราก่อนเลย ปลาวาฬของเราเคลียร์ต้นเกมไปนะ รอตังค์นะครับ ประมาณ 1,750 นะครับ ในการวางเนาะ ดูดีว่าเจ้า Secret ตัวนี้มันจะเจ๋งแค่ไหนเนาะ มา รอตังค์นะครับ ปลาวาฬนี่ก็เป็นตัวที่พี่ใช้แบบว่า ช่วงแบบว่าเล่นใหม่ๆนะ เป็นตัวที่แบบเล่นน่ะ ชอบมากอ่ะ คือแบบไม่รู้ตัวอื่นอาจจะเก่งกว่านะต้นเกมแต่พี่ชอบใช้ปลาวาฬนะครับ โอเค ได้ตังค์แล้วมา โอ้โห ระยะก็คือค่อนข้างไกลนะครับ ถ้า buff แบบว่า 0.5 พี่ว่าน่าจะตึงกว่านี้นะ ขอวางประมาณนี้นะครับ ดูดิ เป็นไงโมเดลครับ ดูดิ โคตรเท่ไหมเท่ไหมทุกคน ดูดิ เท่ปะเท่จัดเลยดูดิ นี่นะครับ ตัว Secret ตัวแรกของเกมนะครับ โอเค อัปเกรดเท่าไหร่ โอ้ damage เริ่มต้นก็คือ 518 นะ ก็คือมาแบบโคตรแรงเลย ใช้ได้นะพี่ว่าเป็นตัวที่แบบเจ๋งนะ พี่ว่าถ้าเป็นเวลตันๆ แบบเวล100กว่า แล้วก็ระยะแบบไกลๆเนี่ยโคตรโกงเลยนะ Secret ตัวเนี้ยโอเครอตังค์นะครับ อัปเกรดไป 27 นะ อันนี้มาลองเอเลสเฮ้ยโจมตีดูท่าโจมตี เดี๋ยวเป็นคูณ1ก่อนนะ จะได้ไม่นี่เนาะ ไม่เร็วเกินไป โอเค ดูท่าโจมตี ชึบ เป็นพลังคลื่นออกไปใช่ปะปล่อยออกไป ต่อยหมัดดู นี่ เผาปะมีเผาไหมไม่มีเผาต่อนะ แต่โจมตีเดี่ยวอะพี่ว่าโจมตีเดี่ยวเหรอ ดูดิ เห็นไหมโจมตีเดี่ยวนะตัวหลังไม่โดนนะ <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่นะถ้างั้นน่ะจริงๆนะโจมตีเดี่ยวพี่ว่า ไม่เก่งอ่ะ เฮ้ยจริงๆอันนี้อยากใจเลย โจมตี target เดียวเหรอ ไม่โจมตีหมู่เหรอ หรือโจมตีทะลุแป๊บนึงนะขอดูดิ เฮ้ยโจมตีทะลุนะอ๋อมันเป็นประมาณนี้ปะ ขอลองดูหน่อยดิ แบบไอเนี้ย แบบอะไรนะ ที่เราเล่นใน Toilet Tower Defense อะที่มันโจมตีทะลุอะใช่ไหมขอลองดูนะ อ่ะ ลองดูโจมตีทะลุไหมดูตัวสองนะ รอดูโจมตีข้างหลังนะครับ ไม่นะก็ไม่ได้โจมตีทะลุนะเห็นปะ โจมตีตัวแรกตัวเดียวอะ แล้วคือแบบ secret เหรอ <laughs> ดูเดี๋ยวดูประมาณพี่นะดูประมาณพี่ นี่แน่ ประวานกูตีทุกตัวครับผมเฮ้ย secret มันไม่ค่อยเท่าไหร่หรือว่าพี่ต้องเป็น buff 0.5ถึงจะเก่งอ่ะ หรอ secret มันไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะ เหมือนจะเท่นะแต่มัน slow ใช่ไหมมันมี slow ปะ เหมือนมันหนืดๆอ่ะขอลองดูอีกทีดิ ขอลองดูความ secret ดิ secret ยังไงอ่ะ secret เมื่อไหร่อ่ะ ปึ๊บ มี slow ปะ ก็ไม่นะก็ปกติอ่ะ ดูอ่ะ ว่า secret แบบ แต่ทำไมมันโจมตีโดนสองตัวมุมเนี้ย แต่ทำไมด้านนี้โจมตีไม่โดนหรือว่าต้องเวล2อ่ะเดี๋ยวพี่ลองดูเวล2ทีนี้เมื่อกี้พี่ลองเวล1ใช่ไหม มันโจมตีทะลุไหม ขอแบบว่าเดี๋ยวกองนี้นะกองที่มาพร้อมกันนะ มาดูกันดีกว่า ก็ไม่อ่ะแล้วทำไมเมื่อกี้มันโจมตีด้านหลังทะลุมาข้างหน้า ขออีกทีดิ อ่ะ เนี่ยมันโจมตีสองตัวทำไมตรงข้างหลังถ้าโจมตีด้านหลังมันโจมตีสองตัว เห็นปะ เนี่ยถ้าโจมตีด้านหลังมันโจมตีหมู่แต่ทำไมพอโจมตีด้านหน้ามันหรือเราต้องตั้งค่าเป็นอันนี้ล่าสุดเหรอ โอเคเอาประวานมาแบกนี้ก่อน ไม่ใช่ประวานแบกแล้วอ่ะเดี๋ยวบ้านแตก อ๋อแล้วการวางได้น่าจะประมาณ2ตัวนะพี่เดานะ น่าจะวางได้แค่2ตัวนะครับ รอตังค์นะ 1,750 ปึ๊บเนี่ย2ตัวจริงด้วย ดูนะ ทำไมอ่ะ ต้องค่าเป็นโจมตีล่าสุดปะ ต้องอัปเกรดด้วยใช่ไหม ปึ๊บ ถ้ามันโจมตีมันแบบเป็นทั้งแถวอะโคตรแรงเลยนะ แต่คือนี่คือประวานคือแบบ จะตึงเกินไปปะ ขายประวานก่อน รอ ตังค์นะครับ คือช่วงแรกก็คือไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะอันนี้คือมาเล่นช่วงแรกก่อนนะดูดิ แต่พี่ว่าเหมือนมันจะเก่งตอนเวล2นะเวล1คือแบบไม่ได้เรื่องเลยอะ ก็กลางๆนะ จากที่เล่นเวล แรกๆนะครับ เดี๋ยวเอาประวานมาแบกก่อนแล้วกันแป๊บนึง ปึ๊บแล้วก็คูณ2ไปนะ หาตังก่อนจะมาลองเล่นแบบว่าอัปเกรดดู ว่าอัพตันมัน จะตึงประมาณแค่ไหนเนาะวางมาตรงกลางเลยกลาง map แล้วกัน โอเคมาเราน่าจะอัพขั้นสุดท้ายแล้วเนาะ 8,750 โอ้โหเลเวล5ใช้เงินโคตรเยอะเลยนะ damage ตันก็อยู่ที่ประมาณ 1,800 เนาะอันนี้คือน่าจะเป็นเพราะว่า buff จากไอ้ buff หมัดด้วยนะ ก็คือถ้าเป็น buff ไอ้นี่ buff 0.5 น่าจะโหดกว่านี้นะครับ ดู โหดนะโหดไหม 1,700 ดูโจมตี มันก็ยังโจมตีตัวเดียวอ่ะพี่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมมันถึงโจมตีตัวข้างหลัง ทำไงถึงเนี่ยแต่อ๋อคือมันต้องซ้อนเอาง่ายๆ ถ้ามันอยู่ในระยะระเบิดปะมันก็จะโดนพร้อมกันอะ ทำไมมันโจมตีตัวเดียวตัวนี้ดูนะพี่ลองอัปเกรดดู ปึ๊บ อัพไป ให้ดูตัวตันก่อน ก็โหดอ่ะคือถ้าตันอ่ะพี่บอกเลยโหดมากโจมตีตัวหน้าตัวเดียวเอาไว้ตีบอสได้สบายเนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็ cooldown ถ้าแบบ อัพไอเนี่ย 0.5 น่าจะคือ buff 0.5 น่าจะแบบ รัวกว่านี้น่าจะไม่ถึง1วิปะน่าจะต่ำกว่า1วินะ ขอหยุดก่อนนะครับ เนี่ยก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมพอตัวนี้มันถึงทะลุอ่ะพออยู่ด้านข้างข้างๆอ่ะ ทำไมมันถึงทะลุแต่คือไม่ได้ออกบ้านเลยนะครับเพราะว่า บางทีก็ยิงทะลุอ่ะเห็นปะ ถ้ามันยิงตัวที่2อ่ะตัวที่1จะโดนถ้าพี่สังเกตนะเห็นไหมเห็นไหมโดน2ตัวทำไมมันถึงโดน2ตัว คือมันระเบิดเหรอมันแบบหรือมันต้องผ่านทางเส้นตรงเนี่ยบ้านมันโดน2ตัวเห็นไหม damage โดน2ตัวเห็นไหมครับ เนี่ยโดนเป็นฝูงเลยแต่พอพี่ไว้ข้างหน้า ทำไมมันไม่ทะลุไปข้างหลังอ่ะงงอ่ะ มันพี่วางข้างหน้าแล้วมันไม่ทะลุไปข้างหลังอ่ะ แต่พอวางข้างหลังทะลุไปข้างหน้างงปะ เดี๋ยวดูนะ พอพี่ไปข้างหน้ามันเนี่ยมันไม่ยอมทะลุไปโดนตัวข้างหลังอ่ะพี่อยากรู้จริงๆเลยอ่ะ ตัวนี้ขายไปก่อน มา ชื้อปล่อยไปขึ้นเต่า แต่คือถ้าไม่ตันเนี่ยอ่อนมากเลยนะ มา เห็นไหมว่ามันไม่โดนตัวข้างหลัง <laughs> ทำไมวะ เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมพอวางข้างหลังมันจะโจมตีตัวข้างหลังโดนข้างหน้า ดูดิ ล่าสุดดิ คือมันต้องตั้งเป็นล่าสุดใช่ไหมเนี่ยเห็นปะ มันถึงจะโดนหลายตัว อ๋อคือมันก็โจมตีทะลุจริงอ่ะงั้นต้องวางเป็นเส้นตรงดิถึงจะ work สุดปะ เพราะมันโจมตีทะลุอ่ะใช่ไหมถ้าวางแบบว่าโดดๆอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยไม่น่าเข้าปะ ใช่ไหมดูเดี๋ยวดูนะอ่ะ บ้านเพิ่งแตกนะครับ เนี่ยถ้าวางเป็นเส้นตรงมันก็น่าจะ work กว่าเนาะแล้วถ้าเอาตัวฟาโลมาด้วยก็น่าดีเห็นไหมอ๋อเออมันโจมตีทะลุจริงโจมตีทะลุใช่ใช่ โจมตีทะลุนะครับแบบก็คือเอาง่ายๆตามเส้นของมันเลยที่มันโจมตีเนี่ย damage เนี้ย ปึ๊บอันนี้พี่ตั้งไปล่าสุดนะพี่ลองตั้งให้ตัวหน้าดิ อ่ะ ก็ทะลุนะก็ยังทะลุอยู่นะครับเห็นไหมดูนะดูตัวหลังนะ เอ้าไม่โดน เดี๋ยวดูตัวหลังโดนบ้างไหม ปึ๊บ เหมือน damage มันไม่ทะลุไปข้างหลังปะถ้าเราตั้งโจมตีข้างหน้า เราตั้งโจมตีล่าสุดดิ ใช่ใช่ต้องตั้งตัวนี้ต้องตั้งโจมตีล่าสุดนะพี่ลองเล่นแล้วดูนะถ้าตั้งโจมตีล่าสุดอ่ะมันจะโจมตีตัวหลังสุดนะแล้วตัวหน้ามันจะโดนด้วยเห็นไหม เห็นไหมถ้าตั้งโจมตีล่าสุดอ่ะ ดูนะมันคือตัวหลังสุดนะ บ้านแตกเด้อ ปึ๊บ เดี๋ยวเราดูนะครับ มันจะโจมตีตัวนี้นะเห็นไหมเดี๋ยวพี่ตั้งโจมตีตัวหน้าให้ดู ปึ๊บ เห็นไหมตั้งโจมตีตัวหน้าไม่ตีตัวหลัง อ๋อ mechanic ตัวนี้คือเราควรจะตั้งโจมตีล่าสุดนะถ้าเราอยากจะวางหน้าอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็ต้องไปวางข้างหลังเลย เห็นไหมเห็นไหมอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง โหเล่นมาตั้งนานโง่มาตั้งนาน โอเครู้วิธีเล่นมาแล้วตัวนี้ โอเคครับก็คือมันสามารถโจมตีทะลุเป็นเส้นเนาะ โอเคโอเคประมาณนี้นะครับผมเป็นไงตัว secret ที่ทุกคนไม่รู้ใครสุ่มได้เปล่าพี่เพิ่งเคยสุ่มได้ครั้งแรกไง ก็คือคิดว่าน่าจะต้องใช้เยอะกว่านี้นะ20,000ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเพราะฟาร์มง่ายมากแบบนี้เป็นแบบที่ฟาร์มง่ายมากๆแป๊บเดียวเวลตันนะพี่เล่น3วันเนี่ยเวลตันแล้ว โอเคไหมอันนี้ก็เล่นมาประมาณ7วันนะครับแบบเพิ่งเปิดใหม่นะครับ trade จะมาวันที่17มกรานะครับถ้าแอดมินไม่บิดนะก็จะมาวันนั้นนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรเจ๋งๆหลังจากที่อัปเดต patch ทุกวันศุกร์นะเดี๋ยวจะมาอัพคลิปต่อนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย